สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการค่ะ ร้อนมากๆ กุหลาบของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย และก็ตามหัวข้อเนาะ หน้าร้อนคือฤดูที่ดีที่สุดของกุหลาบบ้านพี่แต่ เฮ้ยยังไงอ่ะ <laughs> งงอ่ะก่อนอื่นมาดูน้องกุหลาบพี่แต่ก่อน นี่น้องนะพอเปลี่ยนกระถางได้สักพักน้องก็แตกกิ่งข้างเลยจ้า อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นกิ่งกระโดงที่ออกจากตาอะไรอย่างนี้นะ ถ้ากิ่งกระโดงต้องออกจากบริเวณที่ติดตาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ก็โอเคอะน้องๆกิ่งกระโดงนะคะ อวบอ้วนใช้ได้เลย ทีนี้เราค่อยมาลุ้นกันอีกทีเนาะว่าน้องจะแบบ ต่อยอดไปได้ขนาดไหนนะ อันนี้พี่แต่จะให้ดูว่าพี่แต่คลุมหน้าดินด้วยวัสดุพวกเศษใบไม้อะไรไปประมาณนึงแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะยังคงมีความชื้นที่เหมาะสมอยู่เห็นไหม นะ อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้เกี่ยวกับกุหลาบไหม ไม่ค่อยเกี่ยวเนอะ อันนี้ปลูกไว้นี่ไม่เคยทันน้องนกเลยอะ พอแบบกำลังสุกได้ที่น้องนกก็แบบ แอบจิกไปเรียบร้อยอะ <laughs> ปลูกเอากิมมิคหรือเปล่า <laughs> โอเค ทีนี้ก็มาพูดถึงกันถึงเรื่อง การดูแลกุหลาบในหน้าร้อนนะคะ พี่แต่คิดว่าในหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่แบบ ศัตรูพืชต่างๆเขา อะไรดี เจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูร้อน เพราะมันแห้งนะ ทั้งแห้งทั้งร้อนนะคะ ทีนี้เราต้องหมั่นอย่างเงี้ย คอยมาพลิกดูใบดูกุหลาบนิดนึงว่าเขาแบบ มีแมลงมีอะไรหรือเปล่าเนาะ เราจะได้จัดการได้ทันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าใบเขาแบบมีแมลงถูกแบบไรแดงหรือว่ามีจุดอะไรเงี้ย เราก็ปลิดทิ้งได้เลยนะคะ เอาใส่ถุงดำทิ้งแยกได้เลยนะคะ จะได้เป็นการแบบแยกเขาออกไปเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นที่แบบยังเหลือๆดอกอยู่นะคะ อันนี้คือ คนสวยหนามดุนะคะ เอ็ดการ์ดนะคะ เอ็ดการ์ดวิซิกมันนะคะ หนามโหดมากจ้า แต่ว่าดอกก็สวยมากเช่นกัน แต่ชอบมากเลย นี่เดี๋ยวหมดล็อตนี้จะให้น้องพักแล้วนะคะ ฤดูร้อนที่บอกว่าเป็นฤดูที่ดีของบ้านพี่แต่นี่คือ พี่แต่จะให้น้องทุกต้นในบ้านเนี่ยได้พักผ่อนนะคะ แต่ว่ายังคง ดูแลอย่างต่อเนื่องเนาะ ทีนี้พี่แต่จะให้ดูว่าเราทำอะไรกันบ้างเนาะในหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่พี่แต่ลงปลูกในดินนะคะ แล้วก็พี่แต่จะเอาปุ๋ยหมักที่พี่แต่หมักไว้กับมูลวัวนะ กับเศษอาหารผักอะไรอย่างเงี้ย มาใส่มาเติมให้น้องนะคะ ก่อนจะเติมวัสดุปลูกนะคะ เห็นไหมว่ามันแบบไม่เห็นไม่เหลือซากอะไรเลย ถ้าใครอยากดูวิธีคร่าวๆนะ ไปดูคลิปแรกๆที่พี่แต่ทำไว้นะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับทำปุ๋ยหมักเนาะ แต่พี่แต่ว่าจะมาทำคลิปแบบละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยพี่แต่จะ โรยไว้รอบๆของ วงต้นเขานะคะ รอบๆบริเวณต้นถ้ามีต้นหญ้าต้นอะไรเราก็ถอนออกนะ อันนี้พี่แต่จะเติมวัสดุแล้วนะ เพราะว่าตรงบริเวณที่ปลูก วัสดุปลูกหรือว่าดินเขาเนี่ยเริ่มพร่องไปบ้างแล้ว พี่แต่ก็จะเติมนะคะ เติมเนี่ยคือให้เขาแบบอยู่บริเวณต่ำกว่าเขาเรียกว่าอะไร บริเวณตรงตาหรือว่ากะโหลกนะคะ เติมไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปกดหน้าดินนะคะ เรายังคงพยายามให้บริเวณ ใต้ต้นเขาตรงที่ใกล้ๆต้นเขาอะไม่มีความแบบแน่นของดินเนาะ ให้ระบายอากาศให้รับออกซิเจนได้ดีนะคะ การเติมดินเติมวัสดุปลูกอะ พยายามอย่าให้มันเป็นแบบอารมณ์แบบหลังเต่านะเนี่ยใต้ตรงตาเขาเนี่ยค่ะ อย่าให้ไปดินไปถึงบริเวณนี้นะ แถวนี้ต้องโล่งนะคะ ต้องโล่ง ให้แดดส่องถึงนะคะ แดดสามารถส่องถึงไม่มีวัชพืชนะคะ แล้วก็ บริเวณเนี้ย อย่าพยายามให้ดินมันเป็นหลังเต่า เป็นพอกขึ้นมาอย่างเงี้ย เวลาน้ำมันลงมาหรือว่าเราเติมปุ๋ยเติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไหลออกด้านข้างถูกไหม ต้องให้บริเวณดินที่เราเติมวัสดุมันเรียบเสมอกันนะคะ ค่อนข้างเรียบเสมอกัน อันนี้พี่แต่จะกดด้านข้างนะ อารมณ์คล้ายๆกระถางเลยนะ กดด้านข้างเฉยๆ แต่ว่าตรงบริเวณกลางๆจะไม่กดเลย เติมเสร็จพี่แต่ก็จะคลุมหน้าดินนะคะ หน้าร้อนนี่คือปัจจัยสำคัญเลย เราต้องคลุมหน้าดินด้วยนะคะ การคลุมหน้าดินเนี่ย พี่แต่ก็จะใช้วัสดุ ที่บ้านพี่แต่หาได้ค่อนข้างง่ายก็คือตัวที่มันจะเป็นใบก้ามปูเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ใบไม้นะคะ เศษใบไม้ เศษฟางนะ เปลือกถั่วนะคะ คลุมได้เช่นกันนะคะ มีอะไรเราก็ใช้อันนั้นนะ เอาที่เราแบบสะดวกหาได้ในท้องถิ่นของเราเนาะ จะได้ไม่ลำบากจนเกินไปนะคะ พวกเศษใบไม้ที่แบบอะไรแบบเนี้ย พอเขาคลุมไปนานๆแล้วอะ เศษเล็กๆที่เขาเปื่อยย่อยอะค่ะ เขาก็จะสามารถสลายตัวมาเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับต้นไม้เราให้กับ ดอกกุหลาบเราได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์ในอนาคตเนาะ อย่างพี่แต่ใช้เศษใบไม้อะไรเงี้ย เขาก็คือตัวธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนอย่างหนึ่งนะคะ พอเขาสลายแล้วกุหลาบเราก็จะได้รับไนโตรเจนจากการย่อยสลายนั้นเช่นกันนะคะ ซึ่งข้อดีของการที่เราคลุมหน้าดินแบบนี้ค่ะ จะทำให้ภายใต้ต้นกุหลาบที่เราคลุมไว้อะไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่าลงดินน่ะ มันจะยังคงเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ได้ ทั้งวันนะคะ แล้วก็ปกป้องอากาศร้อนจากด้านนอกได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยแหละ เวลาเรารดน้ำอะค่ะ บางที่อาจจะแบบรดน้ำด้วยสายยางหรือแบบพี่แตะอย่างเงี้ย ปรับให้มันเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพื่อกันแรงกระแทกจากน้ำทำให้หน้าดินด้านหน้ามันจะแข็งเนาะ แต่การที่เราคลุมหน้าดินแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่บางทีเราเผลอรดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันสะสมนานๆไป มันจะช่วยกันแรงกระแทกจากการรดน้ำตรงนี้ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างนะที่พี่แต่อยากแนะนำนะคะ เผื่อใครเป็นเหมือนบ้านพี่แต่นะ บ้านพี่แต่ข้างๆต้นกุหลาบเห็นไหมว่ามันมีน้องต้นไม้อีกต้นหนึ่งอยู่ พี่แต่ปลูกแก้วแคระอยู่ข้างๆเขา ก็คือให้เขาเย็นให้เขาร่มด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้เราบำรุงต้นกุหลาบแบบโอ้โหปุ๋ยเพียบเลยอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราไม่ดูแล คุณน้องที่อยู่ข้างๆเอาละค่ะ เดี๋ยวเขาต้องมาแย่งชิงสารอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูแลกุหลาบแล้ว เราต้องดูแลต้นไม้ที่เขาอยู่เคียงข้างกันด้วยนะ ให้เขาอิ่มมีพีมันไปด้วยกันเนาะ เขาจะได้ไม่แย่งอาหารซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ด้วยกันแบบสันติสุขเนาะ สวยงามทั้งคู่โอเคนะคะ <laughs> อันนี้ในเรื่องของการคลุมหน้าดินเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่ควรจะเตรียมคลุมหน้าดินนะจริงๆมันควรจะเริ่ม ตั้งแต่ประมาณ กลางๆกุมภาเลยเนาะ ก็คือเตรียมก่อนเลย ก่อนที่จะร้อนคลุมไว้เลยอะไรเงี้ย แต่บ้านพี่แต่ก็ไม่ได้คลุมช่วงนั้นเหมือนกันนะ พี่แต่ก็เพิ่งมาคลุมช่วงประมาณ ปลายกุมภาเนาะ ก็ให้สังเกตเอา สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ยเลยเวลามาละเพิ่งมาดูคลิปพี่แต่หรือว่าเพิ่งจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าขอให้ทำ ในช่วงเช้าๆที่มันยังเย็นๆเลย เพราะว่าถ้าเราทำในช่วงบ่ายช่วงอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่ภายใต้ต้นนะคะ ภายใต้กระถางอ่ะ เขาสะสมความร้อนไปแล้ว แล้วเราก็ไป คลุมไปปกอะไรเงี้ย มันจะทำให้อบอยู่ข้างในเนาะ รากกุหลาบเขาจะร้อนนะคะ ซึ่งไม่ดีต่อต้นกุหลาบเนาะ อันนี้พี่แต่ก็จะเริ่มรดน้ำแล้วนะคะ อันนี้ขอโทษนะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ มันอยู่ใกล้แทงน้ำ <laughs> ทีนี้พี่แต่จะมาปรับระดับน้ำเนาะ เมื่อกี้เรารดแบบเบาๆเรียบร้อยละ อันนี้พี่แต่จะปรับแรงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ไม่นิดแหละเยอะเลย อันนี้พี่แต่จะ ล้างใบนะคะ พี่แต่จะล้างใบทุกวันแหละ ส่วนใหญ่อะล้างทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบ ยิ่งต้นไหนตระกูลที่แบบเขาเป็นพันใบงององุ้มงุ้มหยิกหยิกอะไรอย่างเงี้ย ต้องฉีดพ่นเยอะๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งที่อยู่ของพวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเกาะอยู่ตามใต้ใบเนาะ การล้างใบ แบบเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะคะ ในการควบคุมเจ้าพวกศัตรูพืชที่เขาเกาะอยู่ตามใต้ใบเนาะ นอกจากจะเป็นการควบคุมศัตรูพืชที่อยู่ใต้ใบแล้วนะคะ น้องก็จะได้รับความชุ่มชื่นสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ การที่เราไปฉีดพ่นใต้ใบอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเป็นการไปเปิดปากใบของต้นกุหลาบด้วยนะคะ ทำให้ เวลาเราจะให้สารอาหารต่ออย่างสมมุติว่าอย่างพี่แต่รดน้ำเงี้ยแล้วมันถ้าถึงรอบที่เราจะให้ปุ๋ยทางใบให้ฮอร์โมนอะไรน้องเงี้ย น้องก็จะสามารถดูดซึมทางใบได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนช่วงเวลาของการรดน้ำพี่แต่หมายถึงว่ารอบสิไม่ใช่ช่วงเนาะ อย่างบ้านพี่แต่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศที่ รับแดดช่วงเช้าไปจนถึงบ่ายประมาณบ่ายสองนะคะ ก็ยังถือว่าแดดไม่แรงมากนะคะ ระยะช่วงความยาวของแสงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะ ไม่เข้มมากแล้วก็ไม่เข้มมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นบ้านพี่แต่จะรดน้ำแค่ครั้งเดียว เอาอยู่ได้อยู่ น้องยังสดชื่นอยู่ แต่ว่าถ้าบ้านเพื่อนๆคนไหนที่ให้ลองสังเกตดูนะคะว่า บ้านเราอะ บ่ายสองก็แล้วบ่ายสามก็แล้ว แดดยังส่องอยู่เลย คือแดดเมืองไทยเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเมืองนอกที่ เราอ่านหนังสือมาแล้ว เขาบอกว่า ต้นกุหลาบต้องการแดด 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็ใช่อยู่สำหรับบางพื้นที่ แต่ถ้าสำหรับบ้านเราให้ลองดูเนาะว่า บ้านเราอ่ะความเข้มของแสงอ่ะมันเข้มมากเลย เข้มจ๋าเลย <laughs> น้องอาจจะไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ให้ลองดูว่า ถ้าเราตั้งในบริเวณที่แบบแดดค่อนข้างแรง แล้วก็ ช่วงของแดดยาวนานนะคะ อาจจะเพิ่มรอบของการรดน้ำอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ก็คือวันหนึ่งรด2รอบ ถ้าเรามีเวลานะ ช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คืออาจจะเป็นช่วงเที่ยงจนถึงไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามค่ะ เพราะว่า ถ้าเรา รดในช่วงที่แบบ หลังบ่ายสามบ่ายสี่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ช่วงมันจะเป็นช่วงเย็นไปแล้วใช่ไหมคะ น้ำหรือความชื้นในกระถางหรือบริเวณใต้ต้นน่ะ มันจะมีมากเกินไป มันไม่สามารถระเหยระบายออกไปได้หมด มันทำให้ความชื้นความแฉะนั้นน่ะยังคงดำเนินต่อไปจนถึงกลางคืน แล้วก็ มันอาจจะทำให้เป็นหนึ่งสาเหตุทำให้เกิดเชื้อราในกระถางใน ที่รากของกุหลาบเราได้นะคะ มันจะทำให้เกิดโรคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่มรอบการรดน้ำอาจต้องคำนึงถึงช่วงเวลานิดนึงว่า บ่ายโมงบ่ายสองพอละไม่เกินนั้นนะคะเพื่อจะเหลือระยะเวลาที่เขาสามารถจะเรนน้ำออกระเหยน้ำออกได้หมดนะคะแต่ว่ายังคงเหลือความชุ่มชื่นก็พอแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่พี่แต่เอาน้องลงดินแล้วนะคะแล้วก็ ปลูกเพื่อนๆเขาข้างๆก็คือโรสแมรี่นะคะสมุนไพรใดๆนะคะเป็นมิตรกับกุหลาบมากเลยนะปลูกข้างๆเขาช่วยไล่แมลงนะ อันนี้เห็นไหมเขามีแตกแบบกระโดงน้อยๆมาด้วยเพิ่งมาเห็นเหมือนกันเนี่ย โอ้ยดีใจ อันนี้ถ้าเรามีปุ๋ยน้ำมีแบบอะไรอย่างเงี้ยฉีดพ่นเขาแบบอ่อนๆได้เลยนะคะบำรุงน้องด้วยนะคะ แสดงว่าเขาน่าจะเลิฟตรงนี้นะเพราะว่าก่อนหน้าที่พี่แต่จะเอาเขามาลงเขายังไม่มีการแทงอะไรใดๆขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้พอลงดินปุ๊บ แตกยอดแตกกระโดงทันทีเห็นไหมคะ เขาชอบลงดินจริงๆด้วยแหละ ดูดิดูยอด พุ่งขึ้นไปนู่นเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็น บริเวณหน้าบ้านอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้พี่แต่ก็คลุมหน้าดินน้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คลุมไปก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ฉีดน้ำเบาๆนะคะถ้าใครใช้แบบพี่แต่ก็ปรับน้ำให้เป็นระดับเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้แรงของน้ำเนี่ยไปกดหน้าดินให้เขาแข็งนะคะเพราะว่าถ้า น้ำที่ไปฉีดกระแทกหน้าดินจนแน่นแข็งเนี่ยมันจะทำให้การถ่ายเทอากาศการซับออกซิเจนต่างๆเข้าไปภายใต้ ต้นกุหลาบเนี่ยภายในกระถางเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะ น้องยังคงต้องการอากาศยังคงต้องการออกซิเจนไปจนถึงรากนะคะเพื่อไปส่งเสริมการเขาเรียกว่าการดูดซึมอาหารต่างๆนะคะเป็นกระบวนการหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น การที่เรา คลุมหน้าดินแบบนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งจะเป็นการกันแรงกระแทกจากน้ำทำให้หน้าดินไม่แข็งแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่เราปลูกแบบ อินทรีย์แบบนี้ที่ต่างจากการใช้ปุ๋ยเคมีก็คือ พวก การปลูกแบบอินทรีย์อ่ะมันจะ ใช้พวกมูลสัตว์ใช้เศษใบไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ กระบวนการโครงสร้างในดินน่ะมันถูกปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโครงสร้างในดินน่ะมันจะค่อนข้างมีความร่วนซุย ถ่ายเทระบายอากาศและน้ำได้ดี อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ต้องมาคอยปรับปรุงดินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันถูกปรับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปเกี่ยวกับความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ เพราะว่าในดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆ อย่างเราบำรุงแบบนี้ด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเนาะ นอกจากโครงสร้างของดินจะดีแล้วเนี่ย ความเป็นกรดเป็นด่างก็ยังใกล้เคียงกันกับ ที่น้องกุหลาบต้องการด้วยนะคะ ไม่เหมือนกับ บางทีถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ย ถ้าปุ๋ยเคมีมันจะต้อง ปรับปรุงดินในระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่า ผ่านไปนานๆแล้วดินจะมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงเกินกว่าที่กุหลาบต้องการนะคะ ก็คือมันจะทำให้ต้นกุหลาบแบบมันเกิดความแบบชะงักงันนะคะ นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราดูแล้วว่า น้องกระถางที่น้องตั้งอยู่บริเวณที่ตั้งอยู่อะค่ะ เลยบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วน้องยังคงได้แดดอยู่ซึ่งแดดช่วง ประมาณเกินบ่ายสามไปอ่ะมันเป็นแดดที่ค่อนข้างเข้มแล้วก็แรงเนาะ เรายกกระถางย้ายเลยค่ะพี่แต่นะถ้าเป็นบ้านพี่แต่พี่แต่ก็จะยกย้ายเลยย้ายมาอยู่บริเวณที่ได้แดดในช่วงเช้าเป็นหลักเนาะเช้ามาจนถึงบ่ายโมงบ่ายสองไม่เกินนั้นนะคะก็เพียงพอแล้วสำหรับหน้าร้อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่า น้องกุหลาบนะเขาไม่ได้ต้องการแค่ ปุ๋ย ต้องการแค่น้ำบริเวณตรงกระถางเขาอะไรแบบนั้นนะหรือแสงเนี่ยอย่างเดียวนะอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือ ความชื้นรอบๆตัวเขา นะคะความชื้นในที่นี้ก็คือเป็นภาษาสวยๆก็คือความชื้นสัมผัส เพื่อนจะบอกอะไรความชื้นสัมผัส ความชื้นสัมผัสที่ที่นี้อาจจะให้เรียกง่ายๆแบบเข้าใจง่ายก็คือ ปริมาณละอองน้ำในอากาศรอบๆตัวเขาอะค่ะรอบๆต้นเขาเนาะ ทำได้ยังไงให้มันมีเยอะ หนึ่งก็คืออย่างนี้เลยเช้ามาพี่แต่ก็จะฉีดน้ำแบบรอบๆเลยค่ะรดน้ำแบบฉ่ำไปหมดเลยค่ะบริเวณดินบริเวณรอบๆอ่ะเขาก็จะมีละอองน้ำแบบระเหยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ปลูกต้นไม้ค่ะรอบๆเขายังคงมีต้นไม้อย่างอื่นนะคะไม่ใช่ว่า เราปลูกกุหลาบอย่างเดียวแล้วตั้งโดเดอยู่บนลานอะไรอย่างเงี้ยลานซีเมนต์หรือว่าลานหน้าบ้านอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ได้นะ แต่ มันจะอยู่ได้ไม่ดีเท่ากับ ถ้าเขามีความชื้นสัมผัสในอากาศที่เขาต้องการก็คือละอองน้ำนั่นแหละความชื้นที่เขาคายมาจากต้นไม้รอบๆหรือว่าบริเวณดินรอบๆที่เย็นที่ชื้นอะไรอย่างเงี้ยกุหลาบต้องการอย่างนั้นด้วยพี่แต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะอันนี้ก็แต่เผอิญว่าโชคดีที่หน้าบ้านพี่แต่ก็จะมีต้นไม้ประมาณหนึ่งเนาะก็คือช่วงกลางวันเนี่ยค่ะเขาก็จะคายไอน้ำมาเนาะก็พึ่งพาซึ่งกันและกันไปมันก็จะทำให้บริเวณรอบๆอ่ะเขามีความชื้นสัมผัสอย่างที่กุหลาบต้องการนั่นเองเนาะ นี่ก็คือน้องเจนนะจ๊ะ น้องเจนมูเรียวที่เราเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเมื่อ 2-3 วีคที่ผ่านมาเนาะ มาเช็คต้นน้อง น้องก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แต่กิ่งก้านสวยงาม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะดังเข้าสู่กระบวนการพักร้อนเช่นกันนะคะ คุณเจนนะคะ เดี๋ยวคุณเจนก็จะได้พักร้อนกับเพื่อนเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำการปลิดดอกปลิดยอดเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ <laughs> ก็คือพี่แต่จะสรุปนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมพี่แต่ถึงบอกว่าฤดูร้อนเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับกุหลาบบ้านพี่แต่นะคะ เนื่องจากว่าพี่แต่เนี่ยให้เขาได้มีเวลาหยุดพักผ่อนนะคะ ก็คือน้องได้มีช่วงเวลาพักร้อนประจำปีนั่นเองนะคะ นอกจากจะทำให้น้องกุหลาบเนี่ยได้มีเวลาพักฟื้นสะสมพลังงานภายในต้นเขาแล้วเนี่ย น้องก็ยังมอบของขวัญเป็นกิ่งกระโดงกิ่งข้างๆที่อวบอ้วนให้เรานั่นเองนะคะ ซึ่งพี่แต่ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ จากการที่เราให้เขาได้มีเวลาพักฟื้นพักร้อนอะไรแบบนี้ มันยังทำให้น้องอะค่ะ มีอายุของต้นที่ยืนยาวมากขึ้นด้วยนะคะ น้องก็จะสามารถออกดอกให้เราชื่นชมไปอีกยาวนานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พี่แต่จะขออนุญาตแยกเป็น EP 1 กับ EP 2 ให้เพื่อจะได้ใช้เวลาในการชมคลิปไม่นานจนเกินไปเนาะ EP 1 ก็คือการดูแลเบื้องต้นแบบในคลิปนี้นะคะ ส่วนใน EP 2 พี่แต่จะให้ชมในส่วนของการ ปลิดดอกปลิดยอด เพื่อเป็นการชาร์จพลังงานให้น้องกุหลาบเรานะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ